เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นิยมฐานิสโร อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามนะครับ ซึ่งเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของกระผม หลวงพ่อสมเด็จได้สอนอยู่เสมอๆนะครับ ว่าจะเชื่ออะไรก็ตามแต่ ให้ยึดหลักความเชื่อสี่ประการนะครับ ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ก็คือกรรมศรัทธาให้เชื่อเรื่องกรรมการกระทำว่าชีวิตมิใช่เทวดาจะมาอุ้มสม มิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์จะมาดลบันดาลให้เราชั่วดี แต่กรรมคือการกระทำเท่านั้นที่จะลิขิตชีวิตของคนจะยากดีมีจนก็สุดแต่วิถี กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วแล้วก็มีแต่เลวระยำ นี่ ก็ส่งผลไปสู่วิปากศรัทธา เชื่อเรื่องผลของการกระทำ ทุกการกระทำย่อมมีผล นะครับ ไม่ไร้ผลแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทำดีทำชั่ว แล้วก็ส่งผลไปสู่กรรมสกตาศรัทธา ว่าเราทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับ อย่าไปโทษไทยเทวายักษาผี เวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาที่มีผลกระทบกับเรา ท่านไม่ให้โทษไทยเทวายักษาผี อย่าไปโทษที่ภูผามาข่มเหง อย่าไปโทษใครไหนอื่นให้ครื้นเครง โทษกรรมเองทำไว้แต่งให้เป็น ต้องโทษตัวเรา เราทำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี หนีไม่พ้นเรื่องการกระทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายให้เชื่อเรื่องตถาคตโพธิสัทธา เชื่อเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อยังไงครับ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติตรงนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย และก็ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกทั่วหน้า เพราะฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลาย พึงน้อมกราบถวายอภิวาทพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทในพระรัตนตรัย ส่วนความเชื่ออื่นๆเนี่ยต้องใช้ปัญญาพิจารณานะครับ โยนิโสมนสิการ ท่านใดก็ตามแต่ที่ถูกเป่าหูถูกปั่นหัว จนที่สุดในขณะนี้ก็เกิดวิวาทะกันนะครับ ในเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับ ขออนุญาตไม่กล่าว จงใช้ปัญญา นะครับ เอาปัญญาไปประคองศรัทธา ปัญญาจะเป็นตัวตัดสินว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ แต่ถ้ามีแต่ศรัทธาไม่มีปัญญางมงายทันทีเลยครับ